วันนี้ท่ารถในเมืองเบาเกากำลังมีผู้โดยสารรอรถที่จะโดยสารไปยังเมืองต่างๆอีกครั้งหลังจากต้องหยุดชะงักมากว่าสองเดือนจากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น ชายกลุ่มนี้กำลังสาละวนกับการปะยางรถยนต์ หลังธุรกิจของเขาหยุดไปชั่วขณะ เพราะแต่ละบ้านไม่นำรถออกมาใช้ รถประจำทางหยุดวิ่ง เนื่องจากไม่มีใครกล้าเดินทางในช่วงที่ติมอร์ตะวันออกมีปัญหาความรุนแรงเกิดขึ้น มาวันนี้การคมนาคมกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติ สนามบินถูกใช้สำหรับผู้อพยพ ถนน สามพันแปดร้อย กิโลเมตรในติมอร์ตะวันออกซึ่งเชื่อม สิบห้า ตำบล วันนี้กลับมีชีวิตอีกครั้ง มีผู้คนเดินทางสัญจรไปมา รถประจำทางออกวิ่งตามปกติ อย่างชายคนนี้กำลังจะเดินทางจากเบาเกาไปดิลีเพื่อเยี่ยมญาติที่นั่น แม้ยังไม่แน่ใจว่าจะเจอญาติหรือไม่ เมื่อการเดินทางเกิดขึ้น น้ำมันกลายเป็นสินค้าจำเป็น และพ่อค้าที่ติมอร์ก็หัวใสขายน้ำมันคิดเป็นเงินไทยเกือบลิตรละ ยี่สิบ บาท ให้ความรู้สึกเหมือนกันว่า ไม่ว่าไทยกับติมอร์ตะวันออกจะไกลกันแค่ไหน แต่ก็ได้ใช้น้ำมันราคาแพงใกล้เคียงกัน พีรบูลสวัสดินันท์ถ่ายภาพ suwit mingmol ข่าวเก้าอสมท รายงาน
Sia labari.